สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดแม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ ร้านแม่ชมพู่บ้านกกอก โดยบอกว่า เรียนลูกค้าทุกท่านนะคะ แม่ขอแจ้งปิดร้านหลายวัน เนื่องจากต้องไปทำธุระ แม่ยังไม่เลิกขายผ้านะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ให้การอุปการะ และติดตามเสมอมา เสร็จงานแล้วจะกลับมาไลฟ์สดขายผ้าเหมือนเดิมค่ะ และก็ได้มีการโพสต์ รถไถและเตรียมไถที่ อยู่ที่ที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ และแม่น้องชมพู่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนี้กับรูปภาพ โดยบอกว่า ที่นี่น่าอยู่มากนะแม่ เสียงใสๆเจื้อยแจ้ว อยากมีบ้านที่นี่มันกว้าง มีที่วิ่งเนาะแม่เนาะ ทันทีที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความนี้ ก็มีทางฝั่ง เอฟ ซี ของแม่น้องชมพู่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ อยากไปอยู่ด้วยค่ะ แม่น้องชมพู่ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า มาค่ะนะ เงียบและเย็นสบายค่ะ น่าอยู่มากค่ะแม่ ถ้ามีโอกาสจะชวนเด็กๆไปเที่ยวหานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นเป็นภาษาภูไทยนะคะ โดยแสดงความคิดเห็นว่า อยู่มองเลอนี่นานุช แม่น้องชมพู่ตอบกลับว่า หน้าสวนตาเก่งจ้า ปลูกเฮือนงามๆเลย คักคัก เมื่อยหาเงินมีเฮือนงามก็มีได้มีความสุขเยอะ หาเงินใช้หนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตคือพุทธเฒ่า นอนนา ค่อยจนมิเยอะ ได้เพลอ ค่อยเมื่อย หลังจากนั้นทางเพจดังก็จับเอาโพสต์ของแม่น้องชมพู่มาโพสต์ในเพจ โดยมีใจความว่า ว่าไงเพื่อนรัก ปิดร้านสลายวัน เดี๋ยวจะใจขาด จะขาดรายได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นห่วง ไหนจะจ่ายค่าน้ำมันรถ ค่ากิน ค่าเดินทางให้ทนาย โอ้ยจิปาถะ อีรุงตุงนางไปหมดนะ ลงโพสต์เองดิ้นเอง แถมจะไปฟ้องคนเขาอีก ใจสอเด ลงโพสต์เพ้อเจ้อทุกวัน ขนาดลูกเสียชีวิต เห็นเธอยังนั่งดูยังไม่ดิ้นรนอะไรเลย แถมยังมีอารมณ์ฟังเพลงอีกนะ แล้วนั่นอะไรหรือเพื่อน ลูกแค่สามขวบเอง มีหรือจะอยากได้อยากมี หรือแกแต่งขึ้นมาเอง เพื่อจะเรียกร้อง ขอคะแนนความสงสาร จาก เอฟ ซี ของแก เพราะตัวแกเองก็ชอบกุเรื่อง แต่งเติมเรื่อง จนเป็นนิสัยอยู่แล้ว นี่เพื่อน เราเชื่อน้องคงจะไม่ได้พูดหรอก แกนั่นแหละพูด อยากได้เอง ฮ่าฮ่าฮ่า เผื่อคนใจดีโอนเงินช่วย รอเลยเด เดี๋ยวโอนนะ เพื่อนเขียว สามขวบพูดขนาดนี้หรอ หรือพูดมาเอง สงสัยหา เอฟ ซี ใจดี ซื้อบ้านที่มีที่วิ่งเล่น เพื่อความฝันน้อง เอฟ ซี เพื่อนรักอย่าช้า ฮ่าฮ่าฮ่า เขียวมันบอกมันไม่ค่อยเล่นโซเชียล ว่าพวกมึง แล้วที่เห็นนั่น ผีเข้าสิงร่างหรือ ป๊าด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า น้องคงฉลาดเหมือนแม่นะคะ ว่าไป เรียกว่าสตอมากแม่เขียว พูดเอง หรือน้องพูดเอาดีๆ ทนายฟรีจะแม่แย่งกันช่วยจ้า เราว่าเสียงเจ๊แจ้วน่ะ น่าจะเสียงลูกอีกคนหรือเปล่า สงสัยอยากได้ เอาไว้สร้างเรือนหอมั้ง เด็กมันวอนนะ สักขนาดนี้ อ้าว เอฟ ซี โอนด่วนโอนให้ไว อย่าพลาด เพื่ออนาคตอีกคน สงสัยชั้นสองของบ้านมันไม่น่าอยู่แล้ว ใช่ไหม คักกว่าธุรกิจร้อยล้านซะอีก รู้ใจเพื่อนจริงๆนะ หลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์บอกว่าจะปิดร้านหลายวัน น้องจักรีก็คงจะคิดว่าแม่น้องชมพู่คงจะไปทำอะไรสักอย่าง หรือไปเตรียมทนายไว้ เพื่อที่จะฟ้องน้องจักรี น้องจักรีก็เลยโพสต์ข้อความว่า แม่สาวิกับน้าแต่ทำให้ผมเสียเวลาอีกรอบ ถ้าครั้งนี้ศาลยกฟ้อง ยกเลิกฟ้อง ผมจะฟ้องกลับ ทำให้เสียเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ทนายผมก็มีแล้ว เราเจอกันในศาล แทนที่นางจะเอาเวลาไปตามเร่งคดีลูก กับเอาเวลาที่มีประโยชน์มาไร้สาระ ถ้าฟ้องอ่ะ จะฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เอาเวลาไปตามคดีลูกก่อนดีไหม เพราะถ้าจับคนร้ายได้โดยพวกคุณไม่ผิด เพราะสังคมมีสิทธิ์สงสัยทุกคนในหมู่บ้านเพราะตำรวจยังจับไม่ได้ จับได้แล้วไม่ใช่พวกคุณ ผมยินดีให้ฟ้อง ถ้าโดนสั่งยกฟ้อง คุณแม่เตรียมจ่ายค่าขนมให้ผมด้วยนะครับ แม่สาคนซวย หลังจากที่จักรีมีการโพสต์ข้อความลงไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยคุณน้ำฟ้าได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สู้ๆ จักรีตอบกลับว่าลุยครับพี่ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า สู้ๆนะครับคนเก่ง สู้ๆนะคุณจักรี ลุยเลยอย่ายอมแพ้ สู้มันน้อง กรรมจะสนองการกระทำของมันที่ทำไว้ในเร็ววัน ยุ่งยากหน่อยที่ต้องสู้กับคนไม่ดี พี่เอาใจช่วยอีกหนึ่งแรงนะ ขอให้ความดีคุ้มครองน้องให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี หมายสารพี่จิตดีขอนะ ไว้พับถุงกระดาษขาย อีอี ขอให้คนที่คิดไม่ดีกับน้อง เขาแพ้ภัยตัวเอง สู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ คนดีผียังกลัวเลยลูกเอ๋ย ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้สบู่ขายดิบขายดี มี เอฟ ซี เป็นล้าน เป็นกำลังใจให้นะน้องชาย ฝากลุงป้าด้วย ถ้าศาลสั่งฟ้องน้องจักรี เตรียมพร้อมไว้ด้วยนะพี่ๆ เป็นห่วง เอาให้สุดเลยนะลูกชาย มีเท่าไหร่จัดให้หมด เป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ น้องจักรีจัดให้ข้าวหมดเลยนะ จักรีเปิดเพจคนรักลุงพลไปด้วยเลยดีกว่า น้องเป็นเด็กมีมารยาทถึงจะไม่ชอบพอสอสอแต่พอได้เจอหน้า น้องยังยกมือไหว้เขา คนที่เขาคิดไม่ดีกับน้อง อีกไม่นานกรรมก็จะตามคนพวกนั้นมาทัน เขากำลังจะแพ้ภัยตัวเอง เราจะมาเล่าเรื่องราวของหมอปลากับลุงพลนะคะ ที่ได้เจอกันครั้งแรก พวกเรายังจำกันได้ไหมว่า ก่อนที่จะมีวันที่ยืนเคียงข้าง สู้เพื่อลุงพล อย่างหยัดยืนเข้มแข็ง และให้ความรัก ความเอ็นดูแก่ลุงพล เสมือนพี่น้องคนหนึ่ง และเคยพาไปไหว้พ่อแม่กันและกัน จนทิ้งท้ายไว้ว่า ถึงให้คดีจบแล้ว อย่างน้อย เราต้องมาเจอกันปีละครั้งนะ เพราะเป็นพี่น้องกันแล้ว วันแรกที่หมอปลาเดินเข้ามาลุงพล ตอนนั้นลุงยังผอมแห้ง สีหน้าอิดโรย โกนผมเพราะเครียดหนักมาก ทุกข์ใจหนักมาก หมอปลามีสีหน้าแววตาที่เอ็นดู ตั้งแต่แรกเห็น พางพูดติดตลกว่า เอาละสิ แล้วคนดูจะรู้ไหม ใครลุงใครหมอปลา เพราะหัวโล้นทั้งคู่ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วตามด้วยคำถามที่แสนห่วงใย เป็นไง เครียดไหม อย่าไปอ่านข่าวมาก และยังติดตลก เล่นเฟซหรือเปล่า อ๋อเมียเล่น แล้วเราเล่นเมียใช่ไหม ลุงเริ่มยิ้มเห็นฟัน หัวเราะเบาๆ ตอนนั้นริ้วรอยบนสีหน้า เห็นได้ชัด ทั้งผมงอก ริ้วรอยที่เกิดแค่ข้ามวัน จากความเครียดแสนสาหัส หมอปลาถามว่า นี่บ้านลุงเหรอ ลุงบอกไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านผม ต้องเดินไปอีก หมอปลาจึงขอไปบ้าน ระหว่างทางชวนคุยเล่นเฮฮาไป แกมถามเรื่องคดี ครั้งพอถึงหน้าบ้าน หมอปลาตาค้างอยู่พักหนึ่ง เนตาเริ่มเศร้าหมอง พางถามลุงว่า ไม่มีฝาบ้าน แล้วฝนไม่สาดเหรอ นอนกันยังไง ลุงพลยิ้ม พางบอกว่า อยู่ได้ โอเค ฝนไม่แรง แรงก็เอาผ้าใบมาบัง หมอปลาขอเข้าบ้าน ลุงทักขึ้นตอกย้ำความสงสารของหมอปลาว่า บ้านผมไม่มีเก้าอี้เลยนะครับ หมอปลาบอกไม่เป็นไร ผมชอบนั่งพื้น นั่นเป็นจุดเริ่มต้นความรักและความผูกพันของสองคนนี้ พี่ชายและน้องชาย ที่พรหมลิขิตให้มาเจอกัน และจากบ้านที่ไม่มีผนังกั้น ลมฝน ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง ไม่มีพื้นปูน ให้นอนกันดินกันฝน ทุกวันนี้ลุงมีเก้าอี้เยอะแล้ว เก้าอี้ที่ไว้ต้อนรับแฟนคลับทุกคน ตู้น้ำเย็นๆ ที่ลุงไม่เคย ไม่เคยมี ลุงก็เอามาตั้ง บริการน้ำเย็นๆฟรีๆ ให้แขกที่มาหา บ้านที่มีผนัง พื้นที่มีกระเบื้อง โซฟาตัวแรกของลุง ห้องครัว เตียงนอน แม้แต่เสาไฟที่ลุงไม่เคยมี ต้องต่อมาใช้ วันนี้ก็มี ถ้าคนคิดดีไม่อิจฉา ก็จะสงสารเข้าใจ และก็เห็นใจ ยิ้มให้วันนี้ที่ดีขึ้นของลุงพล อีกทั้งผู้หญิงข้างกายอีกคน ที่ร่วมนอนตากแดดตากฝน กันมา แม้บ้านของพ่อแม่ จะมีกินร่ำรวยกว่า ก็เลือกยืนเคียงข้างผู้ชายซื่อๆคนนี้ และมีรอยยิ้มสดใส วาจาน่ารัก ป้าแตนเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กดูดความรักจากพวกเรา ไม่ใช่แค่ความสงสาร จะนำพาทุกอย่างมาให้หรอก แต่ทั้งลุงพล มีความเป็นกัลยาณมิตร พูดดีคิดดี ทำดี วางตัวดี ลักษณะดี น่าคบหา ถึงได้มีแฟนคลับมากมาย มาจนถึงตอนนี้ โพสต์นี้ขอบคุณหมอปลาจากใจค่ะ นึกถึงภาพหมอปลาไปทำอาหารให้ลุงพล ป้อนลุงพล กอดคอกัน พาน้องน้ำมนต์น้องโอมไปเล่นทะเลครั้งแรก ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่าง มันเกินฝันของคนคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่หมอปราบผี ก็เทวดาเดินดินค่ะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ เราก็มีเรื่องที่จะมาเล่า ให้ท่านผู้ชมฟังแค่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปนั้นจะมีเรื่องอะไรที่จะมาเล่า ให้ท่านผู้ชมฟังกัน ขอให้ท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ